สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราเช่นเดิมครับผม JUKE OR DIE Mobile GAMER นะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะอยู่กับผมครับ เอมมี่ คุณ เบบี้ชิคเก้นครับ แล้วก็คุณอาร์ม แล้วก็คุณกบครับผม
งง ง <chuckles>
เดี๋ยวหัวเกลือเดี๋ยวหัวเกลือสวยด้วยสวยด้วย
อ๋อ หัวกลวย แหม
ใช่หัวเกลือ
กลวย กลวยแดงปะน่ะ
สีแดงด้วย
เกลือยาวมากเลยฮะเกลือยาวมาก
อุ้ยเหี้ย เหี้ยหัวแดงมาเลยสัตว์เอ้ย
เว้ยหัวคุย
กลวยแดงเลย
เขาต้องเอาใครสักคนหนึ่งอ่ะ แล้วใครสักคนนั้นต้องโดน
อุ้ย ชึกชักชึกชักโอ้ยชึกชักชึกชักมันเดินติดไงมันยึกยักยึกยักไง
โดนอ่ะ
อุ้ยเอาจนเสร็จว่ะตรงนั้นว่ะ
อุ้ย
เอาจนเสร็จ
เอาจนเสร็จ
<laughs>
คือแปลกๆอ่ะ
แปลกแปลกแปลกตั้งแต่หัวแดงมาแล้ว
ครับ นะครับ จะขึ้นไม่ขึ้นจะโดนไม่โดนครับ
อยู่กับผมอยู่กับผม
ไม่โดนครับผม
มันชักว่าวเหรอ
อุ้ย
เอ้ย
เซ็นเซอร์เยอะเลยครับคลิปนี้ เหนื่อยเลยครับ เหนื่อยวาง sound effect มาครับ ขึ้นมาแล้วครับ จะขึ้นครับ เฮ้ยเฮ้ย
เอาไม่เอาอ่ะ
คนละที่ โอ้ย โดนครับผม ยังไงครับ เอาใครไม่ได้มาเอาผมตั้งงั้น
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยในทานมาหิวอะ ของจริงเกินในทานมาหิวอะ
เอาได้ อุ้ย
หิวแต้มหิวแต้ม
เอ้ย
หายากครับ
โอ้โ
เอาแล้ว
หายากสวนเลยครับ
หติดหมอ ติดหมอลำด้วย
มันไม่หิวแล้วกัน
มันคูลดาวน์อยู่ไหมล่ะ
ยังก่อนยังก่อนยังก่อนครับ ใครปั่นอยู่ด้านบนครับ ผมรบกวน
เฮ้ยเฮ้ยมัน
ไม่มีไม่มี
ล่วงเลยครับ
คิดไปเอง
ล่วงแบบปลิวลงมาด้านล่างเลยครับ บอกตรงๆว่าอยู่กลางบ้านนี่สวยงามมากครับศพ
เออ
อ่าติดแล้วติดแล้วหนึ่ง
ขอครับขอครับโอ้เห็นครับผม เห็นครับ มีลุกเองครับ มีลุกเองครับ ยื้อเวลาให้หน่อยครับ
ก่อกวนครับก่อกวนครับ
อุ้มแล้วครับ อุ้มแล้วครับ
เออเอาว่า
ต้องเฉิดฉาย อุ้ยอุ้ยเขาไล่ต่อนะ
อะไรทิมอะไรทิมอะไร
ทีมงานคุณภาพ
เอ้า
อืม
จ๊ะเอ๋ครับจ๊ะเอ๋ครับ
กลวยเลือดนี่หว่ากลวยแดงเลย
นะครับเลยครับ
ไปแหละ
หลอกครับ โดนหลอกครับ โดนหลอกครับ
เราได้ครับคุณสามี
วนครับ
เสร็จว่ะเอาจนเสร็จว่ะพวกเราอ่ะ เอากันจนเสร็จเลยเครื่องเนี้ย
เสร็จเลยเสร็จเลย
จริงๆเอากันจนเสร็จเลย
โอเคฮะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายฮะสวัสดีฮะ
นู่นนู่นเครื่อง
อะไรครับเนี่ย
นี่นี่นี่ เอาตรงนี้เอาตรงนี้
เฮ้ย
เนียนเนียนตรงนี้เนียนเขาไม่เห็นหรอก
นี่แหละ เด็ดเด็ดตรงนี้เด็ด
คุยอะไรกันวะ
จริงจริง
ไปดูหน่อยดิ
มุม มุมดีมุมดี
อยู่ไหนกันวะ
นี่ไงเรามาแอบกันอยู่ในสวนสนุกนี่ไง
ตัวนี้ยังแจม เนี่ยแจมแจมเลยเนี่ย
ไหนวะ
จริงตรงเนี้ย
ยังได้เนี่ย
เนียนเนียนตรงเนี้ย
ออกมาออกมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โคตรเนียนโคตรเนียน
เอาจะลงจะขึ้นจะลงจะขึ้นเอาไง
โอ้ยแต้มปั่นเต็มแล้วไม่เอาไม่ปั่นแล้ว
โดน
อ้าว
เออไม่ปั่นแล้วตั้มปั่นเต็มแล้ว
แต้มปั่นเต็มไม่ปั่น
ตอนไหน ตอนไหน
อาร์ม อาร์มมันจะฉีกเว้ยแต่ให้เขาตามไปเว้ย
ยิงช่วยเพื่อนดีกว่าหาแต้ม
มันแค้น มันแค้นมันแค้น
ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม1,500 1,500
ไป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  สวย
ออกมา
เฮ้ยเขาลงมาน่ะเขาจะลงมาสับหัวน่ะ เขายังอยู่บ้านใหญ่นะ เฮ้ย body block body block body ออก
เอ้ยในรถม้ามี
กูปั่นต่อ
ในรถม้ามีไฟฉายเขียวนะ
ไม่เอาแต้มเต็มแล้วไม่ปั่นไม่ปั่น
ไม่ปั่นแต้มเต็มด้วยนะฮะมีอย่างนี้ซะด้วย
เฮ้ย
ในรถม้ามีไฟฉายเขียวกระบอกหนึ่งนะไปหยิบไป
เออ
เฮ้ยโอ้ย เสียบเสียบ
โอ้ย
โอ้ย
อย่าร้องโอ้
โอ้ย
โอ้
โอ้ยอย่าแรง
เฮ้ย
โอ้
สิโอ้ย
นี่คุณอยู่กับเกมอะไรวะเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่นะ
เอาไพ่พับใหม่ตรงนี้มา
อยู่ผม ตรงนี้ตรงไม้เลย
แตกแตก
เรียบร้อยครับ
ตรงไม้เลย ตรงไม้เลย
แตกครับ
สวยสวย
มันทันไหมล่ะนั่น
ไม่ทันครับผม
เฮ้ยแจ๋วเลยเนี่ยตายด้วย ตายคู่
ตรงมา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 
เบดเมนต์นะครับ เบดเมนต์นะครับเบด
ตรงมาตรงมา
ไปเบสเมนต์ครับ
เมนต์นะครับ
ตรงมา
กูล้ม
ตรง
เฮ้ย
นะเอาสิ
มาตรงมา
บล็อกหลุดนะเนี่ยบล็อกหลุดนะบล็อกหลุดทีนึงนี่หลุดนะ
กูล้มกูล้มนะ
อ่าสวย
กูล้มนะเอาสิ
สวยเฮ้ยหลุดหลุดแล้วหลุดแล้วไอ้นี้หลุดแล้วไอ้นี้หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว นี่ไงหลุดแล้วหิวหิวขึ้นมาหิวขึ้นมา
เออ
หิวขึ้นมา
นิวเร็ว โอ้พระเจ้า
โดน
พูดแตกสามเลย
อุ้ย
ไปก่อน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 
ว้าวจริง
อุ้ยส่งเขาส่ง
อ๋
เขาส่งวิญญาณ
ส่งส่งส่ง
อ โดนส่งเคอรี่ไปแล้วหนึ่ง
คุณส่งมวย
ไปรับ
ส่ง
โอ้ยอยู่ผม
พัสดุเลย
ส่วนตัว
อยู่ผม
โอ้โห
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผมบ้านเล็กอยู่กับผมบ้านเล็ก
เฮ้ยผมโดนกึงผมโดนกึง
ไปรับพัสดุด่วนเลย
อยู่กับผมบ้านเล็ก
โอ้โห
โดนกึงอยู่ผมโดนกึง
โยกครับโยกครับ อุ้ยโดนครับ
กล่องสี่แถวหน้าบ้านเล็กมีกุญแจ
โอ้โห
เออแถวนี้มีคนมีไฟฉายไหมครับ
ข้างล่าง ข้างล่างผม
เข้า
ไฟฉายอยู่
นี่น้ำ เต็มเลยเนี่ย
ไฟฉายอยู่รถนะครับ
หน้าผมอ่ะ เฮ้ยเขาวนทำไมเนี่ยเขาวนเอาพรรษาวะเนี่ย รอบสามรอบ
เอ้าทำไมไม่มีใครไปรับพัสดุเลยวะ
เขาวนอยู่เนี่ยวนสามรอบแล้วเนี่ย
โอ้โห
ผมกำลังขึ้นวนเวียนเทียนกับเขาครับ
<laughs> มันงานอะไรเนี่ย
เอาละครับผมกำลังเวียนเทียนกับเขาแล้วครับ
โอเค
รถมาไปเอายังไฟฉายอ่ะ
เอาฮิวผมไม่เสร็จก่อน
พี่มันดิบก็จะร้องเลยดิ
<laughs>
ไอ้เหี้ยเรียบร้อย
<laughs> มาแน่
กูก็อุตส่าห์ว่าจะให้ฮิวร้องก่อนนะ
นั่นไงมันไปจริงมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไปแล้วครับ <laughs> ไม่เอาแล้ว
ผมเนี้ยผมเนี้ยผมเนี้ย
เนื้อหาต่อไปนี้ผู้ชมที่มีอายุกว่าต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่โดนไอ้หนุ่ม
เอาใจตรงกันนะเนี่ย
อุ้ยโดนแล้วครับ
ไปชุบมาไปชุบไปชุบมาไปชุบมา
โอเคโอเคโอเค
มาหนึ่ง สองสามค้อน
ดำ
เอา
กระดาษกระดาษ
โออะไรวะโคตรขี้โกงอะ
เป็นดีเลย5 นาที
เอาใหม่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  หนึ่ง สองโอ้พระเจ้าช่วย พ่อมา
เอ้ามันมากล้วยดิเนี่ยอุ้ยวนไปก่อนอุ้ยอุ้ย เอ๋ ยกซ้ายซ้ายขวา อุ้ยอุ้ยเข้าไปประตูน่ะ เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันโอ้
เอา
โอ้ย
ยโนโนไง
ออกครับออกครับ
หายแล้ว
ออกครับ
เอ้ยเอ้ยใช้
ผีบีบผีบีบผีบีบ
สวย สวย สวยค่ะ สวยค่ะ
โอเคครับโอเคครับวิ่งมาหาผมเลยครับเขียนจัดตอนนี้ มาดีวะ
โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า ไม่หิวไม่หิว
มีหิวเหรอ
ไม่หิว
ประตูไหนอ่ะ
เราก็ถือมัน
ประตูบ้านใหญ่
เอาไม่มีกันปากใช่ไหมล่ะเราไม่มีกันปากใช่ไหมล่ะ
เราอุ้ย
ปิ้ว
มีคนทำแตกครับมีคนทำแตกครับ
เออ เออ อุ้ยมีคนมีอันนี้เนี่ยมีคนมีนี่เนี่ยหลุดเนี่ยหลุดเนี่ย
เออเรา มันแตกคามือเราเลยอ่ะเมื่อกี้
หลุดเนี่ยบล็อกหลุดนะบล็อกหลุดนะเนี่ย
ตายแล้ว แตกคามือ
จริงมันแตกคามือเลยนะ
ประตูอยู่ไกลปะน่ะ
อยู่ใกล้ๆเลยเปิด99เลยครับ ขวามือผมขวามือผม
บอลโล่สองครับบล็อกไปครับสวยครับ
โอเคครับ
โหดจัด
ผมวิ่งตามตูดหัวครวยเลยครับ
อ๋อ
อุ้ยเขายก
ใครบอกประตูนี้เปิดกูวะหลอกกูอีกแล้ว แม่งหลอกดาวนี่หว่า
เฮ้ย หัวมันติดไง มันติดตูด ตูดใหญ่จัด
เดี๋ยวจะโดนส่งเคอรี่นะเว้ยมัน
เรา
มันไม่ให้แทงหลัง
เราจะตายกันหมด เราจะตายกันหมด
ไปแล้ว เอานี้ครบอยู่
เท่าไหร่ละ
65 70เขาส่งวิญญาณเขาส่งวิญญาณเอ้าเอ้าเอ้า
คาโบริ
เขาสามหัว
เหี้ยเห็นกูอีก
เอาตกเฟสเหรอตกเฟสสองไปแล้วเหรอ
เห็นกูอีก
ผมน่าจะตก
เปิดตู้ เปิดตู้
เนี่ยประตูบ้านใหญ่มาดีประตูบ้านใหญ่อ่ะ
เปิดไม่ทันไปไม่ทัน ไปเอาคนเปิดประตูแล้ว มาแล้ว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 บล็อกทีหนึ่ง
สวยหลุดสวยหลุด เออ เอาแตก
เออ คานออกครับ
มาเปิดแล้วสองประตูมาได้
ว้าวว้าว
เฮ้ย ตายห่ารีเออได้ห่า
ว้าว
ย่อย่อเลย
ไอ้เฟรเขียวกลับบ้านได้ไหม
ของผม
ชื่อฆาตกรชื่อว่าอะไร อุ้ยไอ้ตัวนี้อีกแล้ว
คลิปนี้ต้องขอขอบคุณคุณ NSJSJJ นะครับที่เข้าร่วมมาสนับสนุน
อ่าน
อืม
ว่านาจิดา
<laughs>